ติงติงติง ตอนนี้ข้างนอกเป็นไงบ้าง โอ้โห ดีมากเลยครับ โอ้โห ดีขนาดนั้นเลยเหรอ พี่โพสเรื่องของเรายังอัปเกรดไม่เสร็จเลย อัปเกรดนานจังล่ะ โอ้โห ไม่รู้ ไอ้เจ้าทีวีที่มากับพวกฉันอะตอนเริ่มอะ ตอนนี้ฉันก็คิดถึงบ้านของฉันแล้วเนี่ย บ้านของฉันเป็นยังไงบ้าง ฉันก็ไม่รู้แล้ว นี่บ้านของนายตอนนี้ยังฉันก็เหมือนจะบินผ่านไปอยู่นะ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่บ้านของนายหรือเปล่า แต่มันมีรูปเพื่อนนายขึ้นอยู่อะ หน้าเดียวกันเลย อ๋อ ไปดีกว่า จุมวงเบิงเบิงเบิง เฮ้ย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะนาย เฮ้ย เรามาสามคนไม่ใช่เหรอ เออใช่ เรามากันสามคน เอ้าทำไมเหลือแค่นี้ล่ะ เอ้าอย่าบอกนะ โดนจับไปหรือเปล่า ใช่ใช่ใช่อาจจะโดนจับไป เฮ้ย เรามาอยู่ที่ใกล้ๆฐานทัพมัน เอ้ย แต่เราเดี๋ยวเราแอบแอบย่องย่อง เฮ้ย เรา พูดกันโอ้ยฉันตกใจ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย มันไม่เงียบไว้ แอบไว้ แอบไว้ โอ้ย เสียงอะไรวะ เอ๊ะ กล้องเหรอ เฮ้ย ใครอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย มีตัวอะไรด้วย เฮ้ย อุ้ยสวยแล้วรีบหนี เฮ้ยหนีหนีเฮ้ย จะไปไหน เฮ้ยหนีหนีวับวู ตัว โอ้ยกลับมาแล้วครับที่ฐานนี่ โอ้ยมันทับข้านะเนี่ย ข้าไม่ได้แก่ด้วย แต่ฉันนี่แหละแก่ เฮ้ย แก่แล้วแก่เหรอเฮ้ยพวกเราถ่ายคนแก่แล้วถ่ายถ่ายถ่ายเฮ้ยชาวเวลาที่ไหนเล่า เออใช่ใช่ฉันรักแกนะ เฮ้ยจะบ้าเหรอ เฮ้ย นี่พวกนายข้างนอกตอนนี้คือ ระดับอย่างโคตรดี แต่ฉันไปบุกที่ฐานทัพมันไม่มีอะไรเลยนะ งั้นเราก็ต้องทำการที่สู้ฐานพวกตรงฐานทัพพวกมันสักหน่อยแล้ว เอาจริงเหรอ ใช่ โอ้ shit Holy shit เดี๋ยวฉันออกไปข้างนอกก่อนนะ นายไม่ควรออกไป ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาออกไป เอ้า เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้นายเล่นตลกจัง ฉันไม่รู้สิ โอเคงั้นเดี๋ยวพวกเราออกไปกัน ไปสองคน ไปวับไปตึ้งเอ้ย อะไรวับ ต่างต่างโอ้ยถึงแล้ว เอ้ย เฮ้ยต่างเฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยยิงชูกูตึงโอ้ยอัดเสียงแล้วล้มล้มล้มยิง ทางตึ๊ดตึ๊ดโอ้ย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวตึ๊ดตึ๊ด ยิงปังตายแล้ว ยังมีเหลืออยู่เนี่ย ไม่เป็นไรวาร์ปกลับไปดีกว่าโอ้ย